อันนี้ไม่แน่ใจเข้าข่ายของแปลกหรือเปล่า มีใครเคยทานไหมคะ คุณไก่เคยไหม
ไม่เคยครับ
ทุกคนวันนี้เราก็จะมานำเสนออาหารกะเหรี่ยงพื้นบ้าน
ผัดเผ็ดใยแมงมุมค่ะ
เมนูของโปรดของดิฉันแล้วก็แบบอร่อยเวอร์อย่างแรกนะคะ เราก็จะมาตำพริกกันนะคะ ที่เราตำเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นคั่วให้มันหอมนะคะนั้นเราก็ใส่แมงมุมของเราลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คั่วแมงมุมให้เข้ากันเลยนะคะ
เอ้ย
คือแบบอือหือหอมมากทุกคนคือแบบอือหือโอ้ยน่ากินสุดๆได้ที่แล้วใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ
เอ้ย
ต่อด้วยรสดีค่ะ
ลืมเตือนค่ะขออภัยนะคะท่านไหนทานอาหารเย็นอยู่ขออภัยจริงๆ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนน่ากิน
บางท่านอาจจะไม่ชอบ
มากๆไปกินกันเลยค่ะ
ขายุบยับเลย
เมนูนี้นะคะหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะ
แมงมุมอะค่ะท่านผู้ชม เป็นคลิปในแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ยาว สอง นาทีกว่าๆ โอ้โหคนแชร์กันเยอะมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมานำเสนออาหารกะเหรี่ยงพื้นบ้าน
อุ้ยแล้วตอนเอามากินมันออกมาเป็นตัวตัวคุณตูน
มันโอ้โหเยอะมากคุณไก่
ซึ่งหนึ่งปีมีแค่
ไอ้ย
ขาแบบ
ครั้งเดียวแล้วก็แบบเมนู
า
อืม
นี้เป็น
เป็นคลิปของวัยรุ่นชาวปากาเกยอนะคะ
เมนูของโปรดของดิฉันแล้วก็แบบอร่อยเวอร์วันนี้ก็จะพาทุกคนไปทำอาหารใยแมงมุมกันนะคะ
เธอบอกว่านี่คือเมนูผัดเผ็ดใยแมงมุมอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก ทุกคนเคยกินกันไหมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ
อย่างแรกนะคะเราก็จะมาตำพริกกันนะคะ
เห็นว่าเจ้าของคลิปชื่อคุณพลอยค่ะ
มีพริกเกลือ ขมิ้นค่ะ
บอกว่าเป็นอาหารกะเหรี่ยงพื้นบ้าน
ตำให้ละเอียดเหมือนในรูปนี้เลย
ปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวต้องช่วงนี้เท่านั้น
หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกันนะคะมีกระเจี๊ยบค่ะ
และนี่คือเมนูโปรดเลยอร่อยเวอร์ทำเสียงสูงเลยนะคะ
หลังจากนั้นทำความสะอาดการทำดูให้สะอาดนะคะ
ในคลิปก็บอกขั้นตอนการเตรียมอาหารแนะนำวัตถุดิบแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
ไปทำกันเลยค่ะทุกคนตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันเลยนะคะหลังจากนั้นก็ใส่พริกลงไปเลยนะคะ
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก
ที่เราตำเมื่อกี้นะคะหลังจากนั้น
แล้วก็มีคนถามด้วยว่ารสชาติมันเป็นยังไงเหรอ
คั่วให้มันหอมนะคะ ได้ที่แล้ว
มันอร่อยไหม พอคลิป
แล้วนะคะนี่ก็คือเมนูวันนั้นนะคะที่เราทำอาหารให้นะคะ
ฮอตมากก็เลยมีคลิปนี้เป็นคลิปที่สองตามมา คุณพลอยพาเข้าป่าไปดูจุดที่หาวัตถุดิบค่ะ
นี่นะคะก็คือแมงมุมตัว
ก็คือ
อุ้ย
นี้เลยค่ะกินได้
จุดที่หาแมงมุมนั่นนะคะ
นี่นะคะเราก็เข้ามาในป่าแล้วนะคะ แมงมุมที่เรากินวันนั้นก็คือแมงมุมแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็ได้กินมา
นี่
อืม
แล้วนะคะหน้าตาแมงมุมก็แบบนี้เลยค่ะนี่เราก็เข้ามาในป่าแล้วนะคะนี่ก็คือแมงมุมวันนั้นนะคะที่เราทำ
อืมเนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมเคยทานไหมคะหรือเคยได้ยินใครทานไหมปรากฏว่า มันเคยมีคนทานแล้วก็มีคนทำกันจริงๆ
หอมมากทุกคนคือแบบ
คุณไก่
ครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังหัวหน้าศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้ที่สามจังหวัดจันทบุรีค่ะคุณพิษณุนุ่มนวล
สุดได้ที่แล้วใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ต่อด้วยรสดีค่ะ
บอกก่อนว่าเออมันก็มีนะ
ต่อค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ใยแมงมุมลงไปเลยนะคะภาษาไทยพูดได้อะไรเราก็ไม่รู้ค่ะถ้า
อย่างทางภาคอีสานทางภาคเหนือก็จะมีเหมือนกันที่ชอบทานแมงมุม หรือใยแมงมุม
อืม
เอามาปรุงสุกด้วยกรรมวิธีตางๆ
ค่ะอร่อยก็ควร่ทุกคนช่วยให้หน่อยนะ
ไม่ว่าจะผัดเผ็ด ปิ้ง นึ่ง หรือย่าง แล้วแต่ความชอบ เชื่อกันด้วยว่าแมงมุมเป็นยาโดป ช่วยเพิ่มพลังทางเพศ ส่วนคุณค่าทางอาหารจะมีแค่โปรตีน แต่ก็มีคำเตือนนะคะ คุณพิษณุบอกว่า คือมันก็มีที่ต้องระวังอยู่หลักๆอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือมันจะมีแมงมุมที่เป็นแมงมุมอนุรักษ์อะค่ะ
อ๋อ
หมายความว่ากฎหมายคุ้มครองเขาห้ามล่าห้ามขายห้ามกิน อย่างที่สองก็คือต่อให้กฎหมายไม่ได้คุ้มครอง แต่เราควรจะคุ้มครองตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเป็นแมงมุมอันตราย
อ๋อ
อย่างเช่น แมงมุมแม่ไม้ดำอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ทานเข้าไปนี่อันตรายถึงชีวิตเลย เพราะฉะนั้นก็ทานได้ แต่ต้องดูให้ดีๆนะคะเป็นแมงมุมประเภทไหน
โอ้ยขนลุกเลย
ขาเยอะมาก
นั่นน่ะสิฮะ